I miss the way we used to funk. I miss the, miss the, miss the.
การกลับมาอีกครั้งของเกมเต้นรายปี ที่ตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่เพียงหนึ่งเดียว โดยภาคนี้ถือเป็นภาคที่ สิบสาม ของซีรีส์เข้าไปแล้ว ที่ภาคหลังๆ ก็แทบจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ น้อยมากๆ แต่ด้วยคอนเทนต์สำคัญอย่างเพลงลิขสิทธิ์ดังๆ ที่เพิ่มเข้ามาให้ในแต่ละภาค ก็ยังคงทำให้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่มีแฟนๆ รอคอย และเล่นกันอย่างเหนียวแน่น ก็มาดูกันว่าในภาค สองพันยี่สิบสอง นี้ สาวกนักเต้นจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ จากแฟรนไชส์นี้บ้าง และที่สำคัญคือจะมีเพลงอะไรที่โดน beat ของคุณหรือเปล่า ใน
I miss you.
Just Dance สองพันยี่สิบสอง Review หากจะหาเกมดนตรีโดยเฉพาะเกมเต้นสักเกมหนึ่ง ในช่วง ห้า ปีให้หลังมานี้ ก็คงไม่มีเกมไหนเกินหน้าเกินตา Just Dance ไปได้ แต่ด้วยความที่เป็นเกมออกรายปีทำให้สิ่งที่แฟนๆ คาดหวังและให้ความสนใจเป็นอันดับแรกๆ ของภาคต่อ ก็คือมีเพลงอะไรใส่มาให้บ้าง ที่ใน สองพันยี่สิบสอง มีเพลงที่มาพร้อมเกมเลย สี่สิบ เพลง โดยมีเพลงดังๆ อาทิเช่น Believer ของ Imagine Dragons BOOMBAYAH จาก BLACKPINK Build a Bee จาก Bella Poarch Chandelier จาก Sia Last Friday Night จาก Katy Perry Levitating จาก Dua Lipa Love Story จาก Taylor Swift ส่วนเพลงอื่นๆ นอกจากนี้ก็สามารถเช็คได้จาก description ใต้คลิป และหากว่า สี่สิบ เพลงที่มีมาให้ยังไม่พอ ก็สามารถซื้อบริการ Just Dance Unlimited ที่จะมีเป็นแบบ subscription รายปีหรือรายเดือน โดยจะมีเพลงจากภาคก่อนๆ รวมๆกันกว่า เจ็ดร้อย เพลงเลย แต่ก็ถือเป็นราคาที่ค่อนข้างโหดทีเดียว หากใครที่คิดจะเล่นแบบขำๆ ยังดีว่าตัวเกมมีให้ทดลองเล่นฟรี หนึ่ง เดือนก่อน แต่ที่น่าเจ็บใจคือหากเราไล่เพลงไปเรื่อยๆ ก็จะรู้สึกเหมือนได้คอนเทนต์ที่ไม่ครบ ทั้งๆที่ซื้อเกมตัวเต็ม เพราะใน list จะโชว์เพลงต่างๆของ Just Dance Unlimited รวมอยู่ใน list track ปกติแต่เล่นไม่ได้ ดังนั้นใครที่เต้นเพลินๆ ก็ระวังมือลั่นไปด้วย ส่วนโหมดต่างๆ ก็ถือว่ามีให้เลือกเล่นเยอะทีเดียว ทั้งโหมดคลาสสิก Just Dance ที่มีโหมดย่อยๆ ให้เลือกทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ เล่นคนเดียว หรือแข่งกับเพื่อนๆ แบบเครื่องเดียวกันหรือผ่านอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น World Dance Floor Sweat Mode หรือเล่นแบบ Quick Play ก็มี นอกจากนั้นยังมี Kids Mode สำหรับน้องๆ หนูๆ ที่อยากจะสนุกไปกับการขยับตามจังหวะ และตัวเกมยังรองรับการเล่นแบบ Multiplayer ทั้งออฟไลน์ออนไลน์สูงสุดถึง หก คนเลย แม้จะดูเหมือนไม่มีอะไรแปลกใหม่ในแง่กราฟิก แต่ด้วยเพลงแต่ละเพลงที่ต้องทำ เอ็ม วี ใหม่หมด และยังมาพร้อมกับ art style และธีมที่หลากหลายและแตกต่าง ที่บอกได้เลยว่าแค่นั่งดู เอ็ม วี แต่ละตัวก็เพลิดเพลินไปกับ art style สีสันและเหล่าแดนเซอร์คุณภาพที่คัดมาแล้ว พร้อมๆกับ performance ที่ลื่นไหลไม่มีขัดอารมณ์ ส่วนงานด้านเสียงก็แทบไม่ต้องพูดถึง เพราะเต็มไปด้วยบทเพลงลิขสิทธิ์ที่คุ้นหูมากมาย บวกกับ sound effect ต่างๆ ที่เข้ากับตัวเกมสุดๆ
And it ain't hard to get me sauce.
การเล่นใน สองพันยี่สิบสอง ยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก ที่บนทุกๆ แพลตฟอร์มสามารถใช้มือถือทั้ง iOS และ Android มาเป็น controller ได้ ผ่านแอปพลิเคชัน Just Dance Controller ที่ดาวน์โหลดได้ฟรี ส่วนบน Nintendo Switch นั้น สามารถเลือกใช้มือถือหรือ Joy-Con ก็ได้ ที่ Motion Tracking หรือการจับการเคลื่อนไหวนั้นก็ยังคงทำได้ดี แม้ว่าจะมีผู้เล่นบนหน้าจออยู่หลายคนก็ตาม ซึ่งถือว่าการนำเอาสมาร์ทโฟนมาใช้กับเกมแนวนี้ แทบจะเป็นสูตรสำเร็จที่ลงตัวมากๆ แม้ว่าจะมีข้อสังเกตคือต้องเกาะ Wi-Fi วงเดียวกัน ดังนั้นหากห้องนั่งเล่นของใครสัญญาณ Wi-Fi อ่อนๆ ก็อาจจะติดติดหลุดๆทำให้หงุดหงิดได้ นอกเหนือจากการใช้มือถือสำหรับ tracking การเคลื่อนไหว ให้ตรงกับแดนเซอร์และท่าเต้นที่อยู่ด้านล่างจอขณะเต้นแล้ว ยังสามารถใช้เลือกเมนูต่างๆ ได้ เรียกได้ว่าทำแทน controller ของเครื่องได้ทั้งหมด แม้ว่าสำหรับใครที่ไม่คุ้นชินก็อาจจะงงๆ กับการจัดวางเมนูอยู่บ้าง อีกหนึ่งปีของ Just Dance ที่ถือว่าทำได้เสมอตัว แม้จะยังคงไร้คู่แข่งด้วยการเล่นแบบเดิมๆ แต่ก็ดูลงตัวมากๆอยู่แล้ว เพลงใหม่ๆ ที่มีทั้งดังและไม่ดัง แต่ก็น่าจะถูกใจขาแดนซ์กว่า สี่สิบ เพลง แต่ก็แอบขาย Subscription อยู่ทุกหนทุกแห่ง ที่หากใครติดลมแล้วก็ไม่น่าจะรอด กราฟิกที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แต่ก็หลากหลายโดดเด่นสวยงามเช่นเคย ดังนั้น Just Dance สองพันยี่สิบสอง อาจจะดูเหมือนการอัปเดตรายปีของเกมที่ลงตัวอยู่แล้วอีกครั้ง แต่ก็น่าจะเพียงพอสำหรับแฟนๆ ขาแดนซ์ที่ยินดีจะจ่ายเงินเพิ่มเพลงใหม่ๆ พร้อมๆ กับต่อ Subscription แบบเดิม แล้วก็ระเบิดฟลอร์แบบที่คุ้นเคยไปได้อีกหนึ่งปี และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Just Dance สองพันยี่สิบสอง พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ